ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี หวยฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกทุกท่านนะคะ หนูน้อยสวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ผลของเมื่อวานเนาะค่ะ ฮานอยวิ่งรูดกับมาเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานเนี่ย วิ่งรูดศูนย์เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เลขในตาราง เข่าสามสี่เนาะจ้ะ รอบพิเศษเนาะจ้ะ รอบแรก เจ็ดสามสี่เนาะค่ะ เจ็ดสามสี่เลขในตารางเฮามาเด้อจ้ะเด้อ เลขในตารางเฮามาเจ็ดสามสี่ เข้าที่ชุดกันเนาะจ้ะเจ็ดสามสี่ รอบพิเศษรอบปกติบ่มาเนาะจ้ะเนาะ มาอีกรอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะสามสี่ห้า เข้าที่ชุดกันหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ สี่ห้า แต่ว่าแอดมินบ่ได้เจาะให้เนาะจ้ะเนาะ เจาะให้แต่สามสี่ ชุดเด่นบ่มาเลยเนาะจ้ะ สามสี่ห้า เลขในตารางเฮาก็มาสามสี่ห้าเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เลขรูดเฮาเนาะจ้ะ เลขรูดที่แอดมินเอาไปวางไว้อยู่หน้าเพจเนาะจ้ะเนาะ แอดมินว่าต้องกลับนำเด้อจ้ะเด้อ เขาให้รูดศูนย์มา แอดมินว่าต้องเล่นตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเด้อจ้ะเด้อ รอบเฉพาะกิจ ไปฮอดวีโหลดแอดมินว่าสิเข้ารอบเฉพาะกิจตลอดแต่ว่าถ้าเข้ารอบเฉพาะกิจแล้ว ก็ให้หยุดทันทีเลยเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องไปต่อแล้ว ถ้าได้แล้วให้หยุดเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้กะ กะมาเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษรูดศูนย์เนาะจ้ะเนาะแอดมินให้รูดศูนย์ แต่ว่าที่โตโตเด่นบ่เข้าเนาะจ้ะศูนย์แปดเพราะว่า เขามาศูนย์ห้าเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่มีเลขไทยเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ มาดูแนวทางวันนี้กันต่อเลยนะคะ เลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด้อจ้า เลขเด่นในตารางนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด นะคะ เด่นศูนย์รองหนึ่งนะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักชุดที่แอดจับให้ จับเอาเองเด้อจ้าเด้อ เลขในตารางเนาะจ้า ชุดเด่นนะคะก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด นะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี สาม สี่ สาม หก สาม แปด สี่ หก สี่ แปด แล้วก็ หก แปด นะคะ ต่อไปแอดมินสิเจาะให้เนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ได้มือละชุดก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะ สามสี่นี่ครั้งเนาะจ้ะเนาะสามสี่มาอีกแล้วเด้อจ้ะสามสี่เดี๋ยว เดี๋ยวบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ สามสี่นี่สิมาอีกบ่เนาะจ้ะเนาะสามสี่นี่ขังอีหลีเนาะจ้ะสิไปฮอดหวยไทยบ่เนาะสามสี่นี่ ตัวเจาะนะคะก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์แปดแล้วก็หนึ่งหกนะคะ สามหก สามแปดแล้วก็หกแปดนะคะแอดมินขออนุญาต อ่านตัวเจาะนำเนาะจ้ะเนาะบางท่าน เพิ่นทักมาว่า ให้อ่านตัวเจาะให้นำแน่เนาะจ้ะเนาะอ่าเลี้ยวบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะเนาะเลี้ยวเพิ่นเลี้ยวบ่เห็นเนาะจ้ะ มื้อนี้มื้อนี้ก็ให้เข้าอีกเนาะจ้ะเนาะ ให้เข้าตัวเจาะเฮาอีก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ